นะ
แก้วมาลัยอ้าว
เออ
กระเบนขาวโอ้โห เนี่ย
เดี๋ยวแก้วมาลัยก็จะถ้าไม่นอกลู่นอกทางก็จะตามกาลเกตไปนะเนี่ย
ไปถึงนู่นไปญี่ปุ่นตามญี่ปุ่นไปเลย
อ้าว
ดีไม่ดีไปถึงยุโรปนะได้ผัวฝรั่งกลับมา
อ้าวมีโอกาสมีโอกาสเห็นไหมเจ้า
อ้าวแก้วมาลัย
โลมาเพาะไอ้โลมาลูกบุญมีอย่างนี้โอ้ยวันนั้นไปชกที่ต่างประเทศมาได้มาสองล้าน สร้างบ้านให้พ่อ
ตีเข้าขวาก็จะเป็นขาว
โอ้
อ่า แก้วมาลัยแม็กดำมวยไทยหลายคนนะครับ แพรวพราวอย่างนี้
กระชากมาอย่างนี้ กิงโคโลเอาภาษามวยกิงโคโล อ้าวนี่นี่ แก้วมาลัย เอาแล้วเอาแล้ว เด็กมาเอา กระเบนขาวตีโต้มา อ้าวเสียงเชียร์ก็ทั้งกระเบนขาวทั้ง ฝั่งแก้วมาลัยก็ดังพอๆกันครับเพราะว่าทีมงานกองเชียร์เราเยอะทั้งคู่ โอ้นี่แข้งซ้ายของแก้วมาลัย ขวาคืนของทางกระเบนขาว โอ้ย
ต่อยขวา
ต่อยขวา เด้งตี
ตีขวาไปที
กระเบนขาวโต้คืนแก้วมาลัย
ตีขวากระเบนขาว
เอา
อ่า เขาจะมีแฝดอาจารย์ว่าคนนี้กระเบนขาวกระเบนทอง
เอาอย่างนี้ผมจะให้อาจารย์ภาคกระเบนขาวผมจะภาคแก้วมาลัยพอดีเลย
เอา เอาได้
คนละทาง
กระเบนขาว
ต่อยกันได้น่ารักนะ
กระเบนขาวเอาจะละเอาจะละ
กระเบนขาวอาจารย์เอาเลยตามสะดวกเลยเดี๋ยวผมจะเชียร์แก้วมาลัยคนละข้างเลย เอาเอาแล้ว กระเบนขาววันนี้ได้ใจได้เสียงเชียร์แล้วเอาตีเข่าขวาเอายันสีอาจารย์อิทธิศักดิ์ก่อนเอาเสียบคืนมาเหมือนกันแก้วมาลัย เอา เอาแล้วเออ โอ้โหสนุกสนุก แต่แล้วโอ้กระเบนขาวเอาแล้ว เสียงเสียพ่อเจ้าประคุณลุนช่อง อ่าน่ารักทั้งคู่นะอ่าหน้าตาแต่ว่าออกอาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงเอาแล้ว หมดยกหมดยกหมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองยกที่สอง กระเบนขาวแก้วมาลัย เอาเสียงเชียร์ทั้งสองมุมเชียร์เลยเชียร์เลย ให้กำลังใจ นักมวยตัวเอง กระเบนขาวก็สู้แก้วมาลัยก็ลุย อ้าว แก้วมาลัยกระเบนขาว กระเบนก็อย่าว่าไม่สำคัญนะอันตรายเหมือนกันนะปลากระเบนเนี่ยด้านหลังนั่นนะที่เป็นคมแหลมๆเนี่ย แต่วันนี้เป็นกระเบนขาวนักมวย เอาแล้วเอาแล้ว สี่พันนะสี่พัน เอา ดึงลงมาแล้ว พลิกมาโอ้เอาแล้ว แยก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  เออ ดูลีลาการห้ามของอาจารย์เพียรมาละคอง เออ เอาแล้วนี่ แก้วมาลัยกระเบนขาวโต้ เอาแยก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 อ่าช่วยช่วยกรรมการด้วยอย่าให้ตกเวทีนะฝั่งขอบเวที ช่วยช่วย save นักมวยด้วย เอาแล้ว แก้วมาลัยแข้งซ้ายเอ้ากระเบนขาวตีด้วยเข่าขวา ตีเข่าขวากระเบนขาวตีเข่าขวา แหม เอาแล้วได้คนละทีดีคนละอย่าง เอา เตะติดบัง แก้วมาลัยต่อยขวา ดึงลงมาโอ้กระชากมาแล้วตี หมุนมาโต้คืนกระเบนขาว แยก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 แต่เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่แล้ว ดูที่ว่าน้ำเลี้ยงใครจะดี แรงใครจะเหลือเยอะ กำลังใจเสียงเชียร์ก็มีทั้งสองมุมเอา เอา เอาช่วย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  save นักมวยด้วย เอาเอาแล้ว ตีกระเบนขาวตีเข่าขวา แม่ท่านอบตวิไลนี่ลุ้นอยู่ข้างๆหลังผมนี่เอ้ยเอ้ยแกว่าเชียร์แกเชียร์ทั้งสองนั่นแหละ เอาแก้วมาลัยตีเข่าซ้ายกระเบนขาวตีเข่าขวา เอาแล้วเอา โอ้โห เอาแล้ว ถีบ ดึงมาเอาตีโต้คืนกระเบนขาวโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว หมดยกที่สองเอา
ไป กรรมการสั่ง สั่งชก ตีซ้าย เอา ทำอะไร อ้าวโอ้ เดินขาวเตะขวาแก้วมาลัยเตะซ้าย เดินขาวเตะขวาแก้วมาลัยเตะซ้าย ท่านวิไลมาทองเชียร์สนุก โอ้ แต่มวยถูกคู่คนดูถูกใจนี่ โอ้ โอ้ เป็นมาอะไรกระเบนขาว ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ชกกันต้องสนุกอย่างนี้ เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอา เอาต่างคนต่างเตะ เอาแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาแทงเข้าขวาเอา โอ้ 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 สนุกนะมวยคนนี้สนุก เป็นมวยหญิงที่ชกกันสนุกมาก โอ้ อ่า นี่ แก้วมาลัยกระเบนขาว แก้วมาลัยกระเบนขาว สวยทั้งคู่เลยคู่นี้ ถ้าสวยอย่างนี้ถ้ามีแฟนนี่ทำยังไง เอาหมดยกสุดท้าย เอาทั้งคู่ครับแลก แลกใจให้กันครับ ค่ายพี่ค่ายน้องเมฆดำมวยไทยออิทธิศักดิ์
ถือว่าเป็นค่ายพันธมิตรมวย
วันนี้คืนดีเอาชกกันเองซะอย่างนี้
เอา แล้วก็ชูไปทางฝั่งแดง
เอาแจ้งเกิดแล้วครับแจ้งเกิดแล้วกระเบนขาว
โอ้โห โอ้โห
เอาแจ้งเกิดเอาร้องไห้แจ้งเกิดเนี่ย
ดีใจดีใจ เอา
ดูครับ เอายกที่หนึ่งอ่ะ เอาชมมวยชมมวย
เอาละครับ จบเร็วได้ก็จบเลยนะครับดูว่าจะจบเร็วหรือจบช้าคู่นี้สามยก เอากระเบนขาวเดินใส่แล้วล็อกเอวล็อก แก้มวันนี้แก้มแก้มยาวกว่า รุ่นน้องจากสำโรงรุ่นพี่จากบ้านตูม เอาละครับกระเบนขาวจับมาตีเปิดยัดคืน
โอ้ยสามยกสามยก
ดูครับศอก คู่นี้เน้นที่ในทั้งคู่นะครับ เอาละครับแก้มใส่แล้ว แก้มขวางเอาไว้
กระเบนขาวนี่แดงแก้มสยามน้ำเงิน
ครับ ลูกสาวสุดที่รักของเพชรแสงโสม นี่ดาวรุ่งดวงใหม่จากสำโรง ดูการขวางครับ ขวางเอาไว้ไม่ให้กระเบนขาวตีได้ถนัด กระเบนขาวก็ไม่ยอมครับนี่พยายามจะตีแล้วก็ขวางเอาไว้
โอ้สูงยาว ดูลูกสาวชกก่อน
โอ้โหดักด้วยเข่า
ดูลูกสาวชกก่อนตอนนี้
กระเบน กระเบนขาวเข้าไปล็อกใน พยายามจะตีรุ่นน้องให้ยุบให้เหี่ยวให้ได้นะครับ รุ่นพี่จากบ้านตูมศรีรัตนะ เอาละครับเข่า แก้มแก้มพยายามใช้วิธีขวางแล้วแทง ขณะที่ กระเบนขาวต้องล็อกต้องเกาะ ถึงจะตีมีหมัดนำไปก่อน เอาละครับแก้ม แก้มแม่ ถีบเข้ามาแก้มเตะขวา เอาละครับระดมศอก ตีเข่าซ้าย
โอ้ย ยกหนึ่งยกหนึ่งผ่านไป
บิ๊กในครับยี่สิบห้า เมษายนหลังสงกรานต์ เอาละครับรักใครชอบใครครับท่านผู้ชม ชอบมวยมาจาก ศรีรัตน์เชียร์แดงครับชอบมวยสำโรงบ้านเราเชียร์น้ำเงิน ทีมงานอาจารย์อิทธิศักดิ์พรหมพักส่งเข้าประกวดวันนี้ คุณครูโรงเรียนวัดตูม แก้มสยามบ้านพลเมืองนนท์กลิน โอ้ยเข่าเข่ายาวๆแหลมๆเสียบยัด โอ้ศอก แหม เอาแล้วกระเบนขาวนี่ต้องฮึดต้องลุยแล้วครับ อ่าอย่าให้รุ่นน้องได้ใจ ต้องเอาคืนให้ได้ ดูครับ แหมแก้มแกก็กันเอาไว้ แก้มสยาม แก้มสยาม ทีบ ยกสองยกสอง อ้าวเดินเข้าไปกระเบนขาวกระเบนขาวรุ่นพี่ อ่า ชกมาก่อนชกมาก่อน แก้มสยามวางแข้งซ้าย โอ้ยมีหมัดบวก เอาละครับ ทีมงานครูออส สรีระแกไม่เสียเปรียบนะครับ ทางด้านแก้มสยามนี่ชกกับใครแกยาวกว่าทุกที สูงยาวได้คุณพ่อครับเป็นสังโสมอ้าวบวกศอกบวกศอก โอ้ กระเบนขาวก็ต่อยไปด้วยมองใบสั่งไปด้วย อ่า
บนเวทีตามต่อ
คู่นี้ก็มาดูครับ สาวสวยจากวัดตูมเจอสาวสวยจากสำโรง อุบลกับศรีสะเกษศรีสะเกษกับอุบลครับ เอาละยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายมีอะไรจะโชว์รีบเอาออกมาสองสาว สองสาวสวยสองสาวสวยอ้าวออกอาวุธออกอาวุธ โอ้โห นี่ครับมาแล้วครับ รุ่นน้อง โอ้ อย่างนี้รุ่นพี่ต้องเดินเข้าใส่นะครับ พยายามจะเร่งขึ้นมา เออ จะเทเขาเราก็ลงไปด้วย อ่ะ ทำไมมาอะไรครับชมรมแท็กซี่มาแล้ว ยกสุดท้าย จบแล้วครับจบแล้วรอผลสักครู
สักค่รู่ค่ะ
อาจารย์วรกิจผู้กองทิติพลอาจารย์ทีเด็ดสามชายผู้ให้คะแนน คำตอบสุดท้ายอาจารย์เพียรชูมือไปที่ แก้มสยามสิทธิ์ครูออด
ยินดีด้วยค่ะ
ให้กำลังใจกระเบนขาวออิทธิศักดิ์ด้วยครับ
ครับ